สวัสดีครับ พี่แดงพรพัฒน์พี่สุวิทย์แฟนรายการคุยโขมงข่าวเช้า ในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 วันเพ็ญเดือน 12 วันอาถรรพ์มหัศจรรย์วันเพ็ญเป็นมหามงคลประเพณี ที่มีมาหลายร้อยปีนับตั้งแต่สมัยสุโขทัย นางนพมาศหรือท้าวศรีจุฬาลักษณ์สนมเอกของพระร่วงเจ้า คิดค้นประดิษฐ์กระทงดอกบัว เป็นคนแรกแทนการลอยโคมเมื่อพระร่วงเจ้าได้เสด็จทางชลมารคทอดพระเนตรกระทงของนางนพมาศก็ทรงพอพระราชหฤทัย จึงโปรดให้ถือเป็นเยี่ยงอย่างและให้จัดประเพณีลอยกระทงขึ้นเป็นประจำทุกปีโดยให้ใช้กระทงดอกบัวแทนโคมลอยดังพระราชดำรัสที่ว่าตั้งแต่นี้สืบไปเบื้องหน้า โดยลำดับกษัตริย์ในสยามประเทศ ถึงการกำหนดนักขัตฤกษ์วันเพ็ญเดือน 12 ให้ทำโคมลอยเป็นรูปดอกบัวอุทิศสักการะบูชาพระพุทธบาทนำมาทานาทีตราบเท่ากาลปวสาน นี่เป็นประเพณีการลอยกระทง และปูมประวัติอันมีมาแต่ช้านานเป็นมหามงคลประเพณีของชาวไทยแต่โดยแท้ เหตุผลอีกประการหนึ่งของการลอยกระทงคือเพื่อบูชาพระแม่คงคาเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทิตาคุณและที่สำคัญเราได้ใช้น้ำชำระสิ่งปฏิกูลดื่มกิน อาบตัวชำระล้างและบริโภคน้ำคือชีวิตดังนั้นในโอกาสที่จะได้แสดงความกตัญญูและได้อุทิศบุญกุศลที่เราได้สร้างและสะสมในฐานะที่เป็นมนุษย์ผู้ประกอบกุศลวัตรนับถือพุทธศาสนาจึงได้แสดงกตัญญูกตเวทิตาคุณเพื่อบูชาพระแม่คงคาอุทิศกุศลผลบุญให้พระแม่คงคากล่าวคำขอขมาต่อพระแม่คงคาเป็นมหามงคลบุญประเพณีในลอยกระทงประจำปีประเพณีการลอยกระทงมิใช่เป็นการลอยกระทงเพื่อการสมหวังในความรักของชายหนุ่มและหญิงสาวแต่เพียงถ่ายเดียวตามความเชื่อในสมัยปัจจุบันแต่ยังเป็นการที่จะได้ทำบุญประกอบกุศลวัตรระลึกนึกถึงเรื่องราวที่สำคัญตามที่ได้อธิบายมาผมลักษณ์ เรขานิเทศยังเห็นความสำคัญของประเพณีอันยิ่งใหญ่ของชาวไทย และที่สำคัญ พระจันทร์ที่โคจรบนท้องฟ้าในปีนี้ อันตรงกับวันลอยกระทงคือวันที่ 28 พฤศจิกายนโคจรในราศีพฤษภมีตำแหน่งเป็นมหาอุดซึ่งแปลว่าพระจันทร์ให้กำลังบุญญราศีให้ผู้ที่ลอยกระทงทำบุญภายใต้แสงจันทร์เพ็ญเป็นมงคลนฤมิตประสิทธิเป็นฉัตรแก้วกั้นเกตในมงคลประเทศสยามสมัย จะเป็นมหามงคลแก่ดวงจิตดวงใจ ผมจึงขอเรียนเชิญหาโอกาสไปร่วมบุญประเพณีลอยกระทงในวัดที่ใกล้บ้านท่านและที่สำคัญ ก็ขอเรียนเชิญท่านทั้งหลายที่อยู่ในกรุงเทพพระมหานครไปร่วมบุญประเพณีลอยกระทงที่วัดบัวขวัญพระอารามหลวงจังหวัดนนทบุรี เป็นบุญประเพณีที่ยิ่งใหญ่ จัดพิธีเสกน้ำมหาพุทธมนต์เทพยมนต์ทิพยมนต์เพื่อล้างอาถรรพ์ขจัดปัดเป่าเสนียดจันไรคุณไสยอวิชชาเคราะห์และภัย ในมหามงคลประเพณีเพื่อให้หมดเคราะห์และโพยภัยร่วมบุญบูชาน้ำพุทธมนต์และรับการประพรมน้ำพุทธมนต์อาบน้ำภายใต้แสงจันทร์เพ็ญณวัดบัวขวัญจังหวัดนนทบุรีกล่าวคำบูชาขอขมากรรมต่อพระแม่คงคาและอุทิศบุญให้พระแม่คงคาร่วมลอยกระทงพร้อมๆกันนับตั้งแต่เวลา 20 นาฬิกาจนถึงเวลาเที่ยงคืน เป็นมหามงคลประเพณีประจำปีนี้จึงขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมพิธีโดยทั่วหน้ากันครับเอาละครับวันนี้เวลาของผมลักษณ์ เรขานิเทศในช่วงสุดยอดฟันธงหมดเวลาแล้วครับผมต้องส่งเวลาคืนให้กับพี่แดงพรพัฒน์และพี่สุวิทย์ยังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายในคุยโขมงข่าวเช้าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับพบกับเรื่องราวดีๆได้ในสุดยอดฟันธงวันพรุ่งนี้วันนี้ผมลักษณ์ เรขานิเทศต้องลาไปก่อน
ไม่ได้ไปไหนรีบมาเร็วไวเปิดดูทีวี
สวัสดีครับ
สุดยอดฟันธงเวลาดีพาไปทุกที่ทั่วถิ่นแดนไทย บอกได้สุด